ครับ
ผัดไทยห่อหนึ่งเอานะครับ ผัดไทยนะครับ พิเศษนะ
ใส่แบบไม่หวงเลยนะครับ ร้านนี้อร่อยเด็ดไม่หวงเครื่องครับ ดูครับ ดูครับ สุดยอดครับ ถ้านึกถึงผัดไทยหอยทอดต้องร้านนี้เลยนะครับ ย่านคลองสองนี่ถือว่าเด็ดเลย ว้าว
50นะ
แล้วขายดีมากนะครับ ว้าว ดูครับ สุดยอดในความหอมความอร่อย ห่อใหญ่ๆนะกินคนเดียวไม่หมดนะครับ ให้แบบจุกๆเลย จุก